เอาละครับ เข้มข้นเลยครับหนึ่งกับสองถือว่าหยอกเอิญกันก่อนครับ ยกสามลุยจงอางดำเข้าลำบากครับวันนี้พันโทไม่ถอยเยอะด้วยนะครับ คอยปักหลักไว้คอยดันดันแล้ว ด่าวแล้วครับดูในครับ เด้งด้วยขวาเอาแตกแล้ว
โอ้โอ้ยใต้ตาครับ
เอาแล้วครับจงอางดำแตกแล้วตอนนี้
อ่ามีตำหนิเสียแล้วครับทีมงานของเสียหนึ่งสิงห์มาวิน เด่นเก้าแสนตะเภาแก้วตะเภาทองครับอยู่หลังมุมน้ำเงินครับเอาแล้วครับ แม่ไปโดนเฉาะไหนเข้าไปครับ โอ้โห แถวบึงกาฬเนี่ยไม่ได้ขาย ลูกตาลเฉาะนะครับคุณพิเชษ แถวใต้จะเลยเพชรบุรีนี่ตาลมันเยอะครับแต่ว่าตอนนี้ หนุ่มพัทลุงโดนเฉาะซะแล้วครับ
เฉาะด้วยศอกครับ ไอ้ เอาละครับบิดมา แหมครั้งที่แล้วนี่แพ้ในนะครับแต่วันนี้บิดออกข้างแล้วเข้าเหลี่ยมขวาครับ พันโท พันเอกลุ้นอยู่ข้างล่างเจ้าพันตรีก็ลุ้นด้วยครับเอ้ามากันทั้งครอบครัวครับ แว่นโคราชเดินถึงตัวลุยจงอางดำลุยอ่ะโดนทีบ พันโทออกข้างปักด้วยศอกซ้ายนี่แหละครับ
โอ้ยโอ้ย
แม่เขาเตรียมศอกซ้ายไว้แล้วครับ รอท่าอยู่เลยครับทางด้านของพันโท
อ่า นี่คือลูกแก้ลูกกันครับมวยเข่า เจอเข้าไปงัดซ้ายเข้าไปครับแต่ว่านี่ครับอย่าให้ล็อกได้นะครับจงอางดำ สายเลื้อยสายล็อกจากพัทลุงเหมือนกันครับ แหมนอกจากคุณพินิจแล้วนอกจากใบเพชรแล้วก็รายนี้นะครับ ที่ล็อกแล้วตีระเบิดโอ้โหใช้ได้เลยคุณพิเชษ
โอ้ยแตกใกล้
ใช้ได้เลยนะ
เอาแล้วครับเข้มข้นเหลือเกินครับมวยคู่สองวันนี้ มีตำหนิครับจงอางดำ แตกที่ประตูโอ้โหใต้ตาเอาโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกนี้ แม่บิดหลุดออกนอกเชือกไปเลยครับ ลูกนี้พันโทแก้ดีครับเอาทีขวายันไว้ไม่ถอยครับชิงเดินเลย เอาละครับอีกคนหนึ่งควัดในไม่รู้จะเข้าทางจงอางดำหรือเปล่าตีได้ไหมตีอ้าวงัดล้มลงไป
อ่า นี่แหละครับจงอางดำเป็นมวยเข่าก็ต้องเดินครับไม่เดินไม่ได้ครับ อยู่วงนอกก็แหกโค้งไปแล้วนะครับ ห่างคิ้วขวาใต้คิ้วใต้ตาขวาครับแต่ว่าตอนนี้ครับโอ้โหเสียงเชียร์เอาแล้วครับกระหึ่มขึ้นมาล้มอีกแล้วแม่อย่าล้มบ่อยครับพันโท happy birthday ด้วยวันนี้
สอง สองล้มแล้วแม่เอาไม่เป็นไรครับ
เอาเอาเอา
ลุกขึ้นมาซ้ายดันฟันศอกไล่แขนไว้ไอ้โอ้โหนี่ครับ แม่
อ่าเนี่ยครับนี่คือจงอางดำนะครับ อย่างที่เรียนไปครับพันงูเหลือมครับดื้ออยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีตำหนิ พันโทพริ้วได้พริ้วไปครับ
ดื้อทีเดียวครับ นี่ขนาดแตกสองแผลนะครับเอาครับ เกมมันบีบครับตั้งแต่ยกสามยกสี่ยกห้าก็ยังเหมือนเดิมครับคุณพิเชษ ฟัดไม่เลิกครับ
โอ้โห นี่แหละครับที่เขาบอกว่า เกาะติดคิดตังครับ ที่ปากหินกองครับ <laughs> เกาะติดคิดตังจริงๆครับแม่พอเกาะได้จบเลยเอ้ามาดูครับแม่แกโอ้โหแต่ว่าแตกเยอะมากเอาแข้งซ้าย ซ้ายที่สองครับ อีกสักสี่ห้าทีครับพันโท ขยันอีกนิดนึง ดันขาขวาได้ ยังเป็นไปได้นะครับ พันโทดึงดึงแล้ว มาลูกนี้ไม่ได้ครับเอาเวลาเหลือสองนาที
นั่นแหละครับน่าสนใจครับ
โอ
เนี่ยครับจงอางดำเขาทรงเดียวสไตล์เดียวอยู่แล้วนะครับต้องเดินครับ
้ย
ถ้าไม่เดินนี่เรียกว่าเข้าร่องได้เหมือนกันนะครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของจงอางดำครับ จงอางดำสิงห์มาวินครับโอ้โหต้องบอกว่าพันงูเหลือมจริงๆนะครับแล้วเนี่ยครับสองแผลครับแต่ว่าไม่สะทกสะท้านเลยคุณชายทั้งเรียกว่าเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาสะใจนะครับทางด้านของจงอางดำครับน่าจะได้อาชีพอีกนะครับ